พี่อย่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานหยุด
อ้าว ปล่อยครับเดี๋ยวผมแกล้งเกงให้ดูเลยก็ได้
ไม่ต้องแก้เดี๋ยวผมหยิบเอง เดี๋ยวผมหยิบเองปล่อยมือออกมา
มีรู้ว่ามี
ไหนอ่ะ
ปอย
ดูดิมีตรงไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นี่ทิ้งเอาอยู่ที่มืออยู่ที่มือที่มืออยู่ที่มืออยู่ที่มือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของผม
ที่มือเร็วเร็ว
อุ้ย
เร็วกดลง
ไม่ใช่ของผม
กดลง
บอกว่าไม่ใช่ของผม
กดลงอยู่ที่มือ
อะไรล่ะ
อยู่ที่มือเนี่ย
ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะครับมีการชี้แจงหลังเข้าไปจับกุมชายอายุ 49 ปีพร้อมยาบ้า 20 เม็ดนะครับยืนยันนะครับว่าการเข้าไปจับกุมเป็นไปตามยุทธวิธีครับแต่ที่ต้องใช้เท้าเตะผู้ต้องหานั้นเนื่องจากว่าผู้ต้องหามีการขัดขืนครับ
เขาพยายามถีบตัวคู่บัดดี้ผมนะผมอะคือปัดป้องแล้วก็ใช้เท้ายันตำรวจไม่ให้เข้ามาจับแล้วมากดตัวเขาในระหว่างที่เรา จับเขาเนี่ยแล้วยาบ้ามันไอห่อยาบ้ามันแตกฮะตกไปที่พื้นเขาก็ตะโกนว่าตำรวจยัดยาใส่เขาเพราะยาบ้าพ้นตัวใส่เขาแล้วถูกต้องไหมฮะเขาก็ตะโกนมาว่า ยาบ้าเนี่ยถูกตำรวจยัดให้ประชาชนรอบข้างเนี่ยเข้าใจผิดว่าตำรวจมากลั่นแกล้งหรือมาทำร้ายประชาชนครับ ถึงระหว่างควบคุมตัวเนี่ยคือเราก็บอกเขาตลอดว่าให้เขานอนคว่ำหน้าลงและส่งมือมาปล่อยมือออกจากยาเสพติดให้เราใส่กุญแจมือเขาก็ไม่ยินยอม
ผู้ต้องหานะครับก็ยอมรับนะครับว่าขัดขืนตำรวจจริงและก็พยายามนะครับที่จะตะโกนนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจผิดว่าตำรวจเนี่ยยัดยาเพื่อที่จะให้หลุดพ้นจากข้อหาและก็ไม่ถูกจับกุมครับและก็บอกว่าการที่ตำรวจเนี่ยไปจับเขาเนี่ยนะครับและก็มียุทธวิธีแบบนั้นเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วแต่มองว่าทำรุนแรงเกินไปหรือไม่เพราะว่าเขาอ้างว่าเขาหายใจไม่ออกครับ
จริงๆแล้วการจับกุม ผู้ต้องหาก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดอยู่แล้วแหละ
อ่า
จะถูกจะผิดเขาก็ต้องดิ้นรนอยู่แล้ว
อ่า
เจ้าหน้าที่เขาต้องทำตามหน้าที่ของเขา
อ่า
ก็ถูกต้องแล้วคนหายใจไม่ออกก็ต้องดิ้นแล้ว
อ่า
ถ้าไม่ดิ้นก็ตายใช่ไหมล่ะ
อ่า
มันก็หมดลมหายใจก็ต้องดิ้นมันก็เป็นหนทางของคนที่รู้ตัวว่ามีผิด ของผิดกฎหมายอยู่ในตัวนะแต่คนก็ต้องดิ้นรนอยู่แล้วทำไงให้มันพ้นจากตัวเราไปได้ก็ไม่ติดใจหรอกแต่ว่า
อ่า อ่า
สังคมก็จะมองไปในแง่ผิดหรือเปล่า
อืม
เบื้องต้นนะครับตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับเรื่องของการเสพยาเสพติดการครอบครองยาเสพติดและก็ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ